สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้เราก็จะมาอัปเดตจากคลิปผักขยงครั้งที่แล้วนะคะ ก่อนอื่นเราก็จะเอาผักขยงที่อยู่ในถุงสองถุงมาดูความแตกต่างกันค่ะ เราจะเปิดจากถุงที่แช่น้ำก่อนนะคะ จากที่เห็นรากเขาก็ไม่ค่อยจะงอกเท่าไหร่อืมจะรอดไหมนอมาค่ะมาดูทีละก้านกัน บางก้านส่วนล่างเขาก็จะเน่าค่ะ แต่เวลาที่เราจะเอาเขาไปลงเครื่องปลูกไฮโดรโปนิก เราก็จะตัดส่วนที่เขาเน่าออกค่ะ มันก็มีงอกมาบ้างเล็กๆ น้อยๆ ค่ะ และแล้วเราก็มาดูอีกแก้วที่เราห่อเขาไว้ด้วยกระดาษชำระอเนกประสงค์ มาดูกันค่ะว่าเขาจะมีรากงอกออกมาหรือเปล่า ดูแล้วรากเขางอกออกมาน้อยมากค่ะ ถ้าเทียบกับแบบที่แช่น้ำ หลังจากนี้เราก็จะนำผักขยงเหล่านี้ไปลงเครื่องไฮโดรโปนิก ถ้าเพื่อนๆอยากรู้ว่าผักขยงเหล่านี้จะรอดหรือจะร่วง อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อติดตามคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณทุกคนที่มารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ